จ้าเอ๋สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันมาจ้า ข่อยก็สบายดีอยู่มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำข่อย เนี่ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วใหม่ๆนี่เห็นบ่เต็มถ้วยเลยก๋วยเตี๋ยว อันกระดูกหมูพี่น้องกระดูกหมูกระดูกหมูอีกแล้วเห็นบ่ เฮ้เบิ่งกระดูกหมูข่อยพุ่นน่ะ เดี๋ยวเอาถ้วยห้องก่อนสิตก กระดูกหมูพี่น้อง สุดยอดเลย อากาศดีพี่น้องมากินข้าวข้างนอกมื้อนี้ เอาผักใส่ก่อน ปรุงเดี๋ยวได้นี่ ปรุงมาแต่อยู่ในบ้านแล้ว สุดยอดเลยมึงเส้นก๋วยเตี๋ยวข่อยเห็นชัดป่ะจ้ะมึงข่อยเส้นก๋วยเตี๋ยวข่อย สุดยอดสุดยอด ผักใส่ก่อน เต็มถ้วยเลยพี่น้องเบิ่ง เต็มถ้วยเลย <laughs> ชูชกหน่อย <laughs> ชูชกหน่อยที่เขาละพี่น้อง เดี๋ยวซดน้ำก่อน แซ่บแห้ง แซ่บแซ่บแซ่บ กินยำไหนก็ได้ เดี๋ยว ไปสาว่ายน้ำก่อน เสียงดังหน่วงหูพวกเจ้า บ่ ลืมเลยพี่น้อง ปิดมันเสียงดังหน่วงหูพวกเจ้าไหม กินคักๆกันมานี่ เลือดแต่แม่นเป็น ลูกชิ้น อร่อย แฟนคลับถามมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเองติย่าสัญจ้าจ้าเฮ็ดเอง บ่ซื้อเพิ่นกินจักเที่ยเฮ็ดเองจ้ะ เฮ็ดเองหมด อยู่เมืองนอกเฮ็ดหยังว่าเป็นเฮ็ดเป็นพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดเป็นได้กินบัดนี้โอ้สุดยอดเลย นี่เสียงลมบ่ ลมสุดยอด แซ่บครับ ไปถั่วงอก กับใบโหระพา ลมดี กระทิชูว่างอะไรนะลมมันดี ลมมันดีเลย ถ้ากินได้อย่างกินพวกเรา มานั่งกินพร้อมกันนะจ๊ะเด้อ น้องแฟนคลับว่า ยาย หนูเป็นคนกินนมจืดบ่ค่อยได้ว่าซั่น หนูท้องว่าซั่นว่า บ่เห็นยายกินนมจืดหนูกินได้ว่าซั่นว่า เอามาปั่นใส่อันหยังเกาะ อุ้ยอันแมงเผิงน้องเอามันปั่นใส่อัน กล้วยไหมจ้ะช่วยสินึกซื้อออกว่าเงินอะไร ปั่นใส่กล้วยแซ่บติมใส่นมแซ่บ ผู้ใดกินนมบ่ได้เฮ็ดจังซั่นนะจ๊ะเด้อ สัญญาณอ้วนก็บ่ต้องใส่ไอติมหลาย มันข่อยใส่หลายข่อยมัก กินกล้วยมีประโยชน์นมก็มีประโยชน์เอามาใส่กันเนี่ยโอ้แซ่บ แต่ว่า ไอติมมันมีประโยชน์ปานใด มันให้อ้วนบ่ แต่มันเพิ่มความแซ่บไง ก็บ่เป็นหยังเนาะ มันก็บ่กินหลายเนาะ สัญญาณอ้วนจะกินหลายให้ข่อย ข่อยบ่ย่านอ้วน เพราะว่ากินตือข่อยมันหลายไง บ่อ้วนหรอกจ้าแต่มันออกพุง แซ่บแฮง โอ้ยเผ็ดพี่น้อง แฟนใครว่าบ่ใส่พริกบ่ ใส่จากใส่ มันเป็นพริกอัน พริกดองไหมพริกยวนขอเอาอันใส่อัน ดองแค่น้ำส้มสายชูนะจ๊ะเผ็ดเอาพริกนั่นแหละใส่ ไก่ไปหน่อย ไก่เห็นปะ จับครับ พุงออกสลบ ใส่เป็นหมดเลย มันละพักไป โอ้แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง อันนี้มันกินน้ำข่อย แซ่บครับ แดดไล่กล้องข่อยเลย กล้องเขาตากแดดพี่น้อง แดดไล่กล้องข่อย ยังไม่ถึงไล่ข่อย ฮ้อนบ่พวกเจ้า นั่งตากแดดมัน แซ่บ อากาศเป็นตะยูเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลย แฟนคลับอ่ะ ยาย แฟนคลับว่าให้เจ้าโฆษณาขายครีม เขาก็เห็นเจ้าโฆษณาอันนั้นโฆษณาอันนี้อยู่สั่น อ๋อ จังรถ คือติดถนนใหญ่ ว่าเป็นโฆษณาอันนั้นโฆษณาอันนี้เลยจ้ะ แฟนคลับถาม อันเรื่องพวกมาม่าพวกของกินพวกสบู่ยาสีฟันอย่างสิกะเอาให้เบิ่งมาใส่อันนั้นเฮ็ดนี่อันนี้อันนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้บ่แม่นโฆษณาเลยจ้ะเอาให้แฟนคลับเบิ่งซื่อๆ <laughs> ให้แฟนคลับเบิ่งซื่อๆจ้ะ มีแฟนคลับถามมาหลายๆยายจะใส่ครีมหยัง ข่อยบ่บอกอย่าเครียดให้ข่อยเลยจ้ะเด้อ แฟนคลับเพิ่นบอกมา หลายคนอยู่ยายห้ามขายครีมห้ามโฆษณาขายครีมเพิ่นบ่โฆษณาดอกจ้ะ <laughs> ขนาดแฟนคลับถามมายังบ่กล้าบอกเพิ่นเนาะ ย่านพวกเจ้าด่าข่อย แล้วก็ฮักทุกคน หน้ากระดำคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ตามมาเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ยัง เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าเส้นนั่นเส้นนี่ที่ข่อยบอกพวกเจ้าไปบ่แม่นโฆษณาได้จ้ะเด้อ บอกพวกเจ้าว่ามันยี่ห้อดียี่ห้อนี้นะ พวกเจ้าถามมาเนาะแต่ว่าบ่ได้โฆษณาขายเลยจ้ะเด้อเอาให้พวกเจ้าเบิ่งว่าใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้มันดีไงกินยี่ห้อนี้มันแซ่บไงบ่ล่ะ ฮักกันเนาะจ้ะเนาะก็บอกกันไปเนาะ นางงามขี้มูกไหลอีกแล้ว ยายชมพู่ขี้มูกกึด สั่งเอาคักๆสะดอกเนาะจ้าเนาะ มันเผ็ด งัดเข้าไป ข่อยสั่งขี้มูก ข่อยสั่งขี้มูกมาเนี่ยไม่ยืนแอบมึงมานี่ มานี่มานี่ You want to come in camera นะโอเค say hello to แฟนคลับ I not see you.
You play it now. On the TV, eh?
Yeah. I'm spicy. You see my tear? Spicy.
Mm. Sorry, cap. Somebody my cup. Mm.
Handsome นะ you just shower finish นะ
Yeah, finished it.
Okay.
I'm going to go out the front.
Okay.
Okay.
Take Tina with you too. Come on, go with Papa.
Come on.
พ่อใหญ่ไม่มันก็ก้มหน้าก้มตากินบ่น้องพวกเจ้าบ่เห็นพ่อใหญ่เหมือนพ่อเงยหน้าขึ้นเอาพ่อใหญ่ไม่ยืนแอบเบิ่งพ่อใหญ่มักแอบเบิ่งข่อยดีๆเด็ดแต่ว่าเป็นเพราะซ้ำไหนงึดหลายอือฮึ เมื่อไหร่พ่อเยี่ยมเราเห็นว่าข่อยเว้าดูหลาย อีหลีเด้ พี่น้อง <laughs> งึดหลายแอบเบิ่งเมียดีๆเด้เฮ็ดหยังก็ได้ จอบเบิ่งแม่ <laughs> งึด เอาถังขยะเข้าเฮียน เรียนลง เรียนลงดีค่ะ แบบ แบบ ลมดีค่ะ แค่กระดูกกระดูกกระดูกมัน กระดูกหมูก่อน ฟันใหญ่แท้ได้แค่ดังไม้บ่มันใหญ่โพด อายพวกเจ้าไหม อายพวกเจ้าแห้งขนาดนั้น ลูกใหญ่โพด เป็นแต่อายเนาะ ว่าอายบ่แซ่บคือตอนเนี่ย นี่อาบน้ำกำลังแล้ว เขามาเบิ่งอันอาเวนมื้อนี่ บ่ทันได้สอมได้เบิ่งซื่อ บอกพวกเราฟัง ต่างประเทศเนาะ ข่อยบ่ฮู้หม้องอื่นแต่ว่าออสเตรเลียอีหลี เมลเบิร์นที่ข่อยอยู่นี่ อาเวนข่อยมันหลุ มันบ่รู้หรอกจ้ะไฟ มันใส่ได้อยู่ข่อยบ่ฮู้ อันไฟของเทิงไหมไฟของเทิงมันหายเอามันเสียเนาะ วันนี้ให้เพิ่นมาเบิ่งมื้อนี้ ค่าเบิ่งซื่อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งซื่อบ่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ90ดอลลาร์ออสเตรเลีย ออสเตรเลียเพิ่นใช้เงินดอลลาร์ออสเตรเลียเด้อจ้ะ มีน้องแฟนคลับเพิ่นถามมาอยู่ว่ายาย เจ้าเป็นคนประเทศใดเนี่ยเจ้าคือใช้เงินดอลลาร์ว่าซั่น ออสเตรเลียจ้ะออสเตรเลียคนไทยเนี่ยจ้ะแต่ว่ามาอยู่ออสเตรเลีย <laughs> คนไทยบ้านเฮาล่ะจ้ะอีสานขอนแก่นดังปึ้งๆนี่จ้ะ <laughs> ตาสวดๆนี่ล่ะมันขี้มูกกืดนี่ล่ะจ้ะ มาอยู่ออสเตรเลีย ออสเตรเลียเพิ่นใช้เงินดอลลาร์ออสเตรเลียเด้อจ้ะเด้อ เสียบ่บ่ถึงครึ่งชั่วโมงน่ะ90ดอลลาร์90ดอลลาร์เดี๋ยวนี้มัน27ดอลลาร์บ่ บาทละ27เนาะ1ดอลลาร์27บาทบ้านเฮาเนาะ ตีไป90ดอลลาร์เท่าใดบ่ถึงครึ่งชั่วโมงมาเบิ่งซื่อๆพี่น้องบ่ได้ซ่อมเด้ มาเบิ่งว่ามันเป็นอันนั้นมันเป็นอันนี้แล้วมื้อรุ่นจังสิมาซ่อมอีก3มื้อ อีก3มื้อเขาจังสิมาซ่อมให้เขาต้องเตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่แหมจ้ะบ่คือเมืองไทยเฮาเด้ มาซ่อมอีกราคานึงเด้จ้ะ